สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนละกันเนาะสู่ช่องเล็กๆของเราครับ LSW แฟนผีช่องของเด็กผีสายอวย ผมฤทธิ์ครับ แน่นอนนะครับผมในวันนี้เราจะมาพูดถึง หนึ่งอย่างที่มันเกิดขึ้นเมื่อวานแล้วกันนั่นก็คือการฝึกซ้อม ครั้งแรกนะครับของรูเบน อโมริมนะครับ ในแคเลงตันนะครับผมก็ มันมีนักเตะที่เดี๋ยวขออนุญาตเนาะ มันมีนักเตะที่นะครับผมกลับมาซ้อมกับทีมได้นะครับ3คนนะครับที่หายจากอาการบาดเจ็บแล้วก็ อยู่ในระหว่างเช็คฟิตแล้วกันแล้วก็ฟื้นความเรียกไงความฟิตของร่างกาย นั่นแหละนะครับผมก็คือ พร้อมที่จะกลับมานะให้กับรูเบน อโมริมได้ใช้งานไม่รู้ว่าจะทันวันที่24นี้หรือเปล่าอีก4วันนะครับผมไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าแต่ก็มันเป็นเขาเรียกว่าไงสัญญาณที่ดีแล้วกันนะครับที่เราได้เห็นนักเตะที่บาดเจ็บได้กลับลงมาซ้อมกับทีมได้แล้วแล้วก็ ไม่ใช่แค่ว่ามันไปซ้อมเล็กๆน้อยๆคือมันซ้อมแบบเต็ม full session ของทางรูเบน อโมริมไปแล้วนะครับผม เราพูดถึงกันหน่อยดีกว่าเนาะนะครับผม3คนนะครับก็คือในส่วนของ ใครบ้างวะลูกชอนะครับผมมีลูกชอ มีเดนิโยโลนะครับผม มีเจ้าหนูเมนูนะครับผมที่กลับมานะครับผมมาเลเซียผมไม่รู้นะครับผมว่าตอนนี้ไปอยู่แห่งหนใด แต่ที่แน่ๆคือผมเห็นภาพ3คนนี้ครับมีลูกชอมีมาเลเซียมีลูกชอมีเมนูแล้วก็เดนิโยโรนะครับโยโรผมคิดว่ามันน่าจะนานกว่านี้นะไม่คิดว่าจะกลับมาลงซ้อมได้เร็วขนาดนี้แต่ก็ดีใจครับดีใจเห็นนักเตะเรากลับมาซ้อมได้นะครับเห็นลูกชอกลับมาแม่งโคตรดีใจเลย คือแบบฟูลแบ็กฝั่งซ้ายอ่ะเป็นห่วงไง มาเลเซีย ไม่รู้ไปอยู่แห่งหนใดนะครับผมยังมีลูกชอที่พร้อมกลับมาซ้อมกับทีมได้แล้วก็ไม่รู้ว่า วันที่24เนี่ย คือลูกชอจะพร้อมเต็มที่หรือเปล่าที่จะพร้อมลงให้กับโรเบน อโมริมนะครับแต่ขอนะขออโมริม <laughs> อย่าฝืนนะขอร้อง <laughs> ถ้ามันยังไม่ฟิตจริงยังไม่พร้อมจริงอย่าฝืนเอาลูกชอลงเลยเดี๋ยวแม่งเจ็บอีกใช่เดี๋ยวแม่งเจ็บอีกนะครับลูกชอแม่งเจ็บบ่อยมากนะครับผมแล้วก็เดนิโยโรครับผมคิดว่า24นี้คงไม่ทันนะครับคือ อาการเขาเรียกว่าไงนะไอ้พวกเส้นเอ็นอะไรพวกเนี้ยนะครับผม มัน sensitive มากนะครับถ้าเกิดว่ามันเจ็บอีกครั้งนะครับเจ็บซ้ำที่เดิมอ่ะ มันยาวแล้วแผลเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บเมื่อ 3-4 สัปดาห์ที่แล้วเองนะครับผมก็อยากให้เขาพักฟื้นก่อนนะครับลงซ้อมเต็ม full session ได้ก็เต็มที่แล้วสำหรับเรนิโยโรสำหรับผมนะ คือแบบถ้า ถ้าเป็นไปได้จริงคือ 24 นี้ผมไม่อยากให้โยโรลงเลย อยากให้เขาพักก่อนนะครับ สักนุ่นเดือนหน้าค่อยเห็นโยโรลงเล่นก็ได้ไม่เป็นไรสำหรับผมเองคือไม่เป็นไรนะ คือเราเห็นฟอร์มตั้งแต่ pre-season นะครับโยโรมีทักษะที่ดีโยโรมีเชิงบอลที่ดี แต่ว่าเขาโชคร้ายอาการบาดเจ็บ เขาโชคร้ายมีอาการบาดเจ็บก็ไปผ่าตัดมาแล้วนะครับผมก็แน่นอนคือลุ้นให้เขาแบบ พร้อมเต็มที่ซะก่อนอะถึงจะลงได้สำหรับผมเองนะ ส่วนลุคชอก็อย่างที่ว่าไปครับ ถ้าเป็นไปได้อะผมคิดว่าลุคชอแม่งพร้อมเว้ย แม่งพร้อมมานานแล้วด้วยนะครับ แค่ว่ารอจังหวะรอโอกาสที่จะลงมา ฟื้นสภาพร่างกายอะเวลาไหน แต่นี่คือเขาฟื้นแล้วครับสำหรับตัวผมเองลุคชอพร้อมนะ ถ้าจะดันให้ลงได้ ดีครับสำหรับลุคชอนะ ส่วนคอบบี้เมนูครับมันเป็นอาการบาดเจ็บแค่เล็กๆน้อยๆไม่รู้ว่ารูเบนอโมริมมองถึงยังไงเกี่ยวกับเมนูเนาะนะครับผมก็แน่นอน อยากให้เมนูลงเหมือนกัน แต่ห่วงเด็กมันเจ็บอะเมนูก็เป็นเด็กคนนึงอะ24 นี้อยากให้เมนูพักสำหรับผมเองนะเมนูพัก ส่วนฝั่งซ้ายอย่างที่ผมพูดไปคือทำไมอยากให้ลุคชอลง ผมเป็นห่วงฟูลแบ็กฝั่งซ้ายมากนะครับผมก็ มันกลัวจะหลุดอะไม่รู้เป็นเพราะอะไรฝั่งซ้ายคือแบบนี้มากนะครับ แล้วก็นะครับผม การซ้อมของรูเบนอโมริมนะครับ ต่อมาคือการซ้อมเนาะการซ้อมของรูเบนอโมริมครับแน่นอนทุกคนน่าจะได้ไปดูรูปฝึกซ้อมของสโมสรนู่นนี่นั่นแล้วนะครับ ก็สำหรับตัวผมเองนะ คือ แว็บแรกอะ่ะ คืออยากให้เล่นหลัง 4 ไปก่อน 4-2-3-1 4-3-3 เหมือนที่ทีมเคยเล่นมานะครับผมแล้วก็คุ้นชินกับการเล่นอยู่แล้วนะครับ แต่ครับ <laughs> แต่วงเล็บแต่คำไว้ใหญ่ๆเลยอโมริมแม่งอินดี้ว่ะ คือแบบซ้อมหลัง 3 เต็ม step เลย ซ้อมแผนหลัง 3 แบบเต็ม step เลยใน session การซ้อมที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นครับนัดแรกผมว่า เราได้เห็นหลัง 3 กับแผนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ไม่รู้ว่าอโมริมจะจัดยังไงลงไป แต่เท่าที่ดูนะ ตัวที่พร้อมเล่นนะตอนนี้นะ เรามาดูrecap กันอีกรอบครับ 11 รายชื่อผู้เล่นตัวจริงที่อาจจะเป็น 11 รายชื่อผู้เล่นตัวจริงในวันที่ 24 นี้ นับตัวที่พร้อม นับตัวที่พร้อมนะ ก็คือผู้รักษาประตู ขอโทษด้วยครับ <laughs> เช้าไปหน่อย นับตัวที่พร้อมผู้รักษาประตูครับอันเดรโอนาน่า อันเดรโอนาน่านะ ส่วนเซนเตอร์ 3 คนนะครับผมถ้านับตัวที่พร้อม แล้วก็ตัวที่แม่งลงได้จริงๆอ่ะ มันมีลิซันโดมาตินิสและ1นะครับ มีมาไทเดลิกละนะครับ แล้วก็ ฝั่งขวานี่สิ จะเป็นใคร มีจอห์นนี่อีแวนที่พร้อม มี วิตอร์ลินเดเลิฟที่พร้อม แต่ส่วนตัวผมเองนะ ผมอยากเป็นลินเดเลิฟมากกว่าอีแวน นะอยากเป็นลินเดเลิฟมากกว่าอีแวนสำหรับตัวผมเองนะ ส่วนคู่กลางครับ ถ้าใช้คู่นี้ต่อคือแบบดีเลยนะสำหรับผมเองคือคาเซมิโร่กับอูกาเต้ อยากให้2คนนี้ยืนปักหลักต่อ นะครับผมว่าแม่งเฉิดฉายว่ะผมว่าเฉิดฉายมากในยุคของอโมริมนะครับแล้วก็มี ฝั่งซ้าย มัสราอุยเล่นได้ครับ ฝั่งขวา ดิโก้ดาโลนะครับยังเชื่อมั่นว่าดาโล ในตำแหน่งฟูลแบ็กเขาจะเกิด มัสราอุยเล่นได้อยู่แล้วครับฟูลแบ็กเซนฟูลแบ็กหรือไม่ก็แบ็กเขาเล่นได้อยู่แล้วนะครับ สำหรับฝั่งซ้ายของมัสราอุยนะครับส่วนนะครับ double ten นะครับเบอร์12คนนะครับผม เป็นทางกัปตันทีมเนาะของเรา1ไปแล้วยึด1ตำแหน่งแน่ๆคือบรูโน่แฟร์นันด์อีกคนนึงจะเป็นใครอีกคนนึงผมมองว่าน่าจะเป็นทาง เมสันเมาส์ เกิดแน่ๆผมว่าเมาส์แบบมาแน่ๆส่วนหน้าเป้าอันนี้คือแบบเลือกเลยนะครับผม มีหน้าเป้าให้เล่นเยอะมากจะเอาเป็นมาคาราฟอร์ดก็ได้จะเอาเป็น รัสมุสฮอยลุนก็ดีนะครับสำหรับตัวผมเองคือนักเตะมันจะเหลือให้ใช้ประมาณนี้สำหรับตัวจริงนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการซ้อมครั้งแรกของอโมริมนะครับลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับใครที่ผ่านทางมารบกวนด้วยนะครับกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับใครชื่นชอบเราที่ฟังจนจบคลิปแล้วรบกวนกดไลค์ให้หน่อยฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ